สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดโครงการกระทรวงศึกษาธิการจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานพิธีเปิดโครงการกระทรวงศึกษาธิการจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์เนื่องในวันพ่อแห่งชาติพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายสุพัฒน์จำปาทองปลัดกระทรวงศึกษาธิการผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการข้าราชการพนักงานราชการลูกจ้างสังกัดกระทรวงศึกษาธิการลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดผู้บำเพ็ญประโยชน์นักศึกษาวิชาทหารตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมณบริเวณหน้าอาคารสพทสามกระทรวงศึกษาธิการโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวเปิดโครงการค่ะ
ท่านผู้บริหารข้าราชการ บุคลากรในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลูกเสือเนตรนารี ยุวกาชาด ผู้บำเพ็ญประโยชน์และนักศึกษาวิชาทหารทุกท่าน โครงการสทจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์เป็นโครงการที่มีความสำคัญและเป็นประโยชน์ในการส่งเสริมสนับสนุนให้ข้าราชการ บุคลากรในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีจิตอาสา ในการร่วมแรงร่วมใจในการบำเพ็ญประโยชน์ ทั้งยังเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้ลูกเสือเนตรนารี ยุวกาชาด ผู้บำเพ็ญประโยชน์ และนักศึกษาวิชาทหาร ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ ได้รู้จักรู้รักสามัคคี มีระเบียบวินัย มีจิตสาธารณะในการช่วยเหลือผู้อื่น ชุมชน สังคม และประเทศชาติ ซึ่งเป็นรากฐานของผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรม และความเป็นพลเมืองดี สมเด็จพระชนกพระชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่ามีพระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรองค์หนึ่งซึ่งมีความน่าสนใจและสามารถน้อมนำเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเพื่อพัฒนาความเป็นจิตอาสาในหัวใจทุกๆท่านจึงขออัญเชิญพระบรมราโชวาทองค์ดังกล่าวมาเป็นสิริมงคลกับทุกๆท่าน
การทำดีนั้นทำยากและเห็นผลช้า แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะหาไม่ความชั่วซึ่งทำได้ง่ายจะเข้ามาแทนที่ และจะพอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่ทันรู้สึกตัว แต่ละคนจึงต้องตั้งใจและเพียรพยายามให้สุดกำลังในการเสริมสร้างและสะสมความดี ในการจัดงานครั้งนี้จะสำเร็จมิได้ ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากคณะผู้บริหารข้าราชการ และบุคลากรในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเขตดุสิต สถานีตำรวจนครบาลดุสิต วัดอินทรวิหาร วัดใหม่อมตรส วัดชนะสงคราม รวมถึงสถานศึกษาต่างๆ ที่ได้มาร่วมงานประชาชนจิตอาสา บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเปิดงานโครงการสทจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ ณ บัดนี้ค่ะ
ทั้งนี้ส่วนกลางจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ในพื้นที่เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร โดยฉีดน้ำทำความสะอาดพื้นบริเวณวัดและรอบวัด กวาดขยะเศษใบไม้เศษขยะ เช็ดทำความสะอาดสิ่งของภายในบริเวณวัดเป็นต้น มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนประมาณ หนึ่งพัน คนค่ะ จำนวน สี่ จุดประกอบด้วยกระทรวงศึกษาธิการและบริเวณโดยรอบ บริเวณวัดอินทรวิหารบริเวณวัดใหม่อมตรส และบริเวณวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหารค่ะ ส่วนภูมิภาคได้มอบหมายให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดทุกจังหวัดกำหนดจุดดำเนินกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ และเชิญชวนหน่วยงานทุกสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการ หน่วยงานท้องถิ่น และหน่วยงานเครือข่ายต่างๆ ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม ระหว่างวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ